วัสดีครับนะครับ วันนี้เรามาเจอกันกับครัวชาวสวนหัวป่าอีกครั้งหนึ่ง วันนี้เนี่ยเรามีเมนูพิเศษนะครับ พิเศษวันนี้ คือต้มแซ่บนะครับ ต้มแซ่บเนื้อชะอมไข่ อ่าหลายท่านอาจจะยังไม่เคยกิน และผมเชื่อว่าหลายท่านคงสงสัยนะว่าต้มแซ่บเนื้อชะอมไข่มันเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวเราก็จะมาเริ่มทำการนะฮะ ปรุงกันนะครับ ต้มแซ่บเนื้อชะอมไข่ วันนี้ต้องขอขอบคุณเฮียทุยนะครับ ที่มา เยี่ยมเยียนครัวของเราในวันนี้นะครับ
ลาบปาก
อ่าโอเคครับเฮียทุยได้เลยนะครับ เริ่มต้นกันเลยนะครับไม่ต้องรอช้านะครับ
เริ่มต้นด้วยอะไรครับเนี่ย
เนี่ยนะครับ เครื่องเราข่าตะไคร้หอม
อ้าว
ใส่ลงไปนะครับ
ดูไว้ดูไว้
ง่ายๆครับ ไม่มีอะไรมากยุ่งยากนะครับ
อืม อืม
เดี๋ยวนะ ต้มแซ่บเนี่ยมันต้องมีน้ำปลาร้านะถ้าเกิดต้มยำต้มยำเนี่ยใช้น้ำปลาแต่ถ้าเกิดต้มแซ่บเนี่ยมันต้องเป็นน้ำปลาร้า
อืม อ๋อเนี่ยครับน้ำปลาร้า
วันนี้เรามี วันนี้เรามีไม้แซ่บ
แซ่บไหม
อ่าแซ่บไม้ไม้แซ่บ
อืม อือหือใหม่แกะเลยใหม่ใหม่แกะจากขวดเลยอะ
อ่าอ่านะครับ
เอาละครับ
ครับผม
น้ำเริ่มเดือดแล้ว
น้ำเริ่มเดือดแล้วนะอ่านะครับ
นะครับ
เดี๋ยวฉันต้อง
นะครับไปนะครับ แซ่บไหมนะครับ
อืม แซ่บไหม
หนึ่งทัพพี นัวนัวเลยครับนัวนัว
อื ม
นัวแน่นอน
กลิ่นปลาร้าหอมเลย
นะครับ กินนัวขึ้นมาเลยครับพี่ทุย
อืม
ของพี่ไม้นี่รับประกันความนัวนะฮะ
อืม ของไม้นี่ตำส้มตำก็อร่อยตำอะไรก็อร่อยเนาะ
อ่านั่นนะครับร้องเพลงก็เพราะอ่า
อ่า อ่าใช่
ร้องเพลงก็เพราะนะครับ ตามเลยครับมะขามเปียกนะครับน้ำมะขามเปียก
อืม น้ำมะขามเปียกอืมอืม มะนาวไม่ต้อง
ครับเป็นเน้นมะขามเปียกเลยครับ
อืม
แซ่บนัว
อะไรอีกไหม ร้อนแล้วใช่ไหม
ต้องต้องขอขอบคุณเฮียทุยมากเลยนะครับที่จัดการให้ผมมาประมาณสองโบกนะฮะ สังเกตได้ง่ายครับมือเราเริ่มนิ่งกัน
เอานี่ไปไหม เอาแบบไหน
เมื่อกี้ชงเข้มไปนิดนึง
นะครับ
เอาแบบไหน
อืม
ผมมีอยู่แล้วในกระเป๋าไม่แก้ว
นะครับ
ความหอมเริ่มมาแล้วครับ
น้ำ
หรือว่าเอาแก้วใหญ่อ้วนของเธอไป
นี่นะ
แก้วอ้วนนั่นนั่นนั่น
ไม่เอาเอาแก้วสแตนเลสที่แม่ซื้อให้ในโลตัสไง
นี่ละ ถ้าเอาทิชชู่ไปด้วย
ถ้าเป็นผมเนี่ยจะเอามือขยำเลยนะครับ อืม
มันจะได้เพิ่มความเค็มปลาแรมปลาแรมอีกสักนิดหน่อยนะเฮีย
ใช่ใช่ อืมอันนี้เขาทำถูกหลักอนามัยนะฮะ
ไม่ไม่เอาถ้าเอาผ้าหรือว่าทิชชู่เปียกในกระเป๋าแม่มีอยู่
นี่เอาละพอดีเลยครับ
กระเป๋าดำเดี๋ยวมี
อืมอืม
น้ำกำลัง
ทิชชู่เปียกอยู่นั้นนะ
เริ่มเดือดแล้วนะครับ
เออมีแพ็คเนี้ยแพ็คเล็กอะเอาไปได้
อืม ต่อไปครับ
เป๋าดำอะเออ
ไม่ต้องเดือดมากนะครับไม่ต้องเดือดมากนะครับ
มี
ตามด้วยนะครับเนื้อ
อืม เนื้อเนื้อเนื้อส่วนไหนครับเนี่ย
เนื้อชายโครงนะครับเนื้อชายโครงนะครับมันจะมีมันค่อนข้างแทรกนะครับเนื้อจะ
โอ้โห ชายโครง
นุ่ม นะครับเหนียวนุ่ม
ก็นี่แหละมันเป็นผ้าเช็ดผ้าเปียกอะมีทิช
อร่อย
ว้าบ
ชู่เปียกถุงเล็กๆอะในเป๋าอะ
อืม
ใส่ลงไป
เปิดไม่เจอ
นะครับ นะครับ ไม่เป็นการเสียเวลานะครับ ตามลงไปเลยนะครับชะอมครับ
อืม ชะอมขาดไม่ได้
ดีๆเดี๋ยวกระเป๋าแม่
นะครับ
นี่จะหลุดอีก
วัตถุดิบ ถ้าเกิดเป็นเมนูทางระยองบ้านเราอ่านะครับขอเสียงในคลิปนิดนึง
อ่า อืม
มันจะมีเมนูต้มส้มเนื้อชะอม
เออต้มส้มเนื้อชะอมจะคล้ายๆกัน
อ่านะครับ ใช่ครับปกติมันจะเป็นต้มส้มเนื้อชะอมถ้าเกิดเป็นต้มส้มเนื้อชะอมเนี่ยมันจะต้องใส่กะปิ
เออ ใช่ อ่า
อ่า
อ๋อ
นะครับผมมันจะเป็นเมนูที่แบบว่าใช้มะขามเปียกเหมือนกันนะครับแล้วก็ตำกะปิใส่ลงไปนะครับอันนั้นเรียกว่าจะเป็นต้มต้มเนื้อชะอมนะครับ
อ่า ต่าง ต่างต่างกันตรงอันนี้ใส่น้ำปลาร้า
ใช่ครับใส่น้ำปลาร้านะใส่น้ำปลาร้าไม่พอนี่นะครับ
อ่า อ๋อครับ
แล้วก็จะมีนี่ครับ
พริกป่น
พริกป่น
อ๋อ
ตามสไตล์ของต้มแซ่บนะครับ ชอบเผ็ดก็ใส่เยอะนะครับ
อืม
บางๆก็อ่าพอ ไม่ต้องเผ็ดเกินไปนะครับอ่า ครับ พริกป่น
อืมข้าวคั่ว
ตามด้วย
เอาแต่เช้าแล้วเดี๋ยวลืม
ข้าวคั่วนะฮะ
โอ้ข้าวคั่วนี่แกคั่วเป็นกระปุกเลยเว้ย
นะครับเทลงไป
อืมอืม
ความนัวมันอยู่ตรงนี้นะครับ
อืม อืม
นะครับ
สีสันเริ่มแล้วครับ
กลิ่นนะครับกลิ่นลอยมาแล้วนะครับกลิ่นลอยมาแล้วนะครับ
อืม เอ้ยอันนี้ไม่ต้องมี ผักชีเหรอ
ผักชีนะครับอีถ้วยแล้วแต่ความสะดวกแล้วแต่ความชอบ
ผักชีฝรั่ง อะไรแต่ก็สะดวกแค่
อ่าแล้วแต่ความสะดวกนะฮะ
อืม
แล้วแต่ความสะดวกและชอบนะครับ
อืม
อ่า เริ่มเดือดแล้วปุ๊บ
เติมไข่
ก็ตามด้วยไข่ ลงไปหนึ่งฟอง
อืม
ง่ายๆนะครับไม่มีอะไรยุ่งยาก สไตล์ชาวครัวชาวสวนหัวป่านะครับเมนูนี้จะเน้นความแบบง่ายๆไม่ยุ่งยากนะครับ
ง่ายๆทำกินในสวนเองได้นะ
ใช่แล้วครับ
จะอมมีอยู่ข้างบ้านก็ปลูกก็เก็บเก็บมาอ่า
เด็ดเข้ามานะครับเด็ดเข้ามานะครับง่ายๆ
อืม เนื้อไม่มีก็ไป เอาที่ไหนอ่ะ
เนื้อต้องหาเขียงครับไปหาเขียงเนื้อ
อ๋อเนื้อหาเขียงซอยยิกเลย
นะครับคือเมนูเนื้อเนี่ยนะครับเราจะแบบไม่ต้มให้สุกมากเกินไปสุกมากเหนียวนะครับ
<laughs> อืม
นี่ครับเดี๋ยวทุยเดี๋ยวทุยลองชิมนะฮะ
อืมยัง
ลองชิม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 
อันนี้แค่น้ำมะขามเปียกแล้วเนี่ย
อ่านะครับเรายังไม่ได้ชิมรสกันเลย
อ่า อืม
ขออนุญาตชิมนิดนึง
เปรี้ยวนำ เค็มตามแต่มันก็ใช้ได้นะผมว่า
อ่ะฮะ
อืม
ลองชิมนิดนึงครับ อืม
อืม
พอดีเลย
ใช่มัน
ต้มแซ่บอ่ะ
เออทำไมผมไม่งงเลยทำไมเอ๊ะตะกี้ตะกี้ใส่อะไรมันเพิ่มความเค็มไหมป่ะ
ไม่มีเลยครับ
ไม่มีเลย
ง่ายๆเลยครับเดี๋ยวดูเห็นไหมเนี่ยเราทำกันแบบง่ายๆเลย
อืมเออ มีความเค็มมาจากไหนวะ
<laughs> แบบใช้การกะเอาเลยนะไม่ต้องชิมเลยรสชาติลงตัวเลยครับ
เออ ใช่อืม
อย่างที่บอกนะครับครัว
ผงนัวผงนัวก็ไม่ได้ใส่
ผมไม่ต้องครับผงชูรสไม่มีนะครับ
<laughs> อืม
น่าเดี๋ยวตักใส่ถ้วยกันเลยนะครับสไตล์ของเราครัวชาวสวนหัวป่า
อ่าสุด อืม แล้วพอพอพอมันเดือดแล้วนี่หอมชะอมมาก
ใช่ครับง่ายๆครับไม่ยุ่งยากครับเมนูแบบนี้
อืม อืม
เพื่อนๆดูไปแล้วนะครับสามารถเอาไปทำรับประทานกันได้
เอ๊ะเลยถ้าเราใส่ใบชะครามนี่มันมันจะโอเคไหม
เฮ้ยมันต้องลองครับพี่ทุยมันเมนูที่น่าลองมาก
นะ อืม ใบชะครามมันจะออกเค็มๆนิดนึงคล้ายๆชะอมอย่างนี้นะ
ครับ
มันคล้ายๆเมนูคล้ายๆต้มส้มมะเรานะ
อ่าใช่ครับต้มส้ม
อ๋อมันได้ความเค็มมาจากน้ำปลาร้า
อ่านะครับแซ่บไหมอ่า
<laughs> เออ เออ เมนูง่ายๆจริง
นะครับ นี่มีไข่ลอยหน้า
ๆอืม อันนี้ดูใกล้ๆเลย
นะครับ ทำง่ายๆนะครับ
น้ำยาใหญ่
ใหญ่ๆน้ำใหญ่ใหญ่ๆย้อยนะครับ เรียบร้อยนะครับ นี่นะครับ กับ
อืมอืม
เมนูในวันนี้
อืม
ต้มแซ่บเนื้อชะอมไข่สไตล์ครัวชาวสวนหัวป่า
โอเค
ขอบคุณมากครับเดี๋ยวขออนุญาตไปชิมกันต่อนะครับบ๊ายบายสวัสดีครับ
โอเคครับ